วันนี้ ต่อนะครับในเรื่องของเงื่อนไขสัญลักษณ์ นะก็เป็นเรื่องหนึ่งที่ ค่อนข้างสำคัญนะจริงๆเรื่องนี้นะครับถ้าใครฝึกทำบ่อยๆนะครับแล้วก็ รู้เทคนิคการทำเนี่ยจะเป็นเรื่องหนึ่งที่เก็บคะแนนนะครับ ของอนุกรมวันไหนครับก็รู้สึกถัดจากเรื่องนี้นะครับนะพอเงื่อนไขสัญลักษณ์แล้วก็อนุกรมนะครับอันนี้พี่จะเรียงตามตัวข้อสอบของกพ.เลยนะครับนะคือไล่ข้อมาเลยนะซึ่ง อนุกรมก็จะเป็นหัวข้อถัดไปนะครับรู้สึก โอเคใครเข้ามาก็นะครับสวัสดีกันเหมือนเดิมนะ เดี๋ยววันนี้เปลี่ยนมาทำเรื่องเงื่อนไขสัญลักษณ์เหมือนเดิมนะครับนะแล้วก็เดี๋ยวลองตอบกันดูนะครับลองตอบกันดูนะครับมาเช็คกันอีกว่าเฮ้ยเรื่องเนี้ย5ข้อเนี่ยเราทำถูกกันกี่ข้อนะครับใครเพิ่งเข้ามาก็สวัสดีนะครับแล้วก็กดไลค์กดแชร์กันให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับทรงผมใหม่ดูดีมากค่ะขอบคุณครับน้องนะครับนี่ แบบนี้สงสัยต้องให้ติวฟรี <laughs> เพิ่งไปตัดวันนี้นะครับนะพ้นช่วงโควิดก็เลย หลายเดือนแล้วครับ 3-4 เดือนไม่ได้ตัดก็เลยไปตัดนะครับ แล้วก็เลยตัดสั้นเลยนะ น้องสายไหมสวัสดีครับโอเคนะครับแท็กเพื่อนนะมาดูด้วย ลินพันธ์ครับมาดูด้วยนะครับโอเคเข้ามาประมาณสัก100 คนหนึ่งนะครับเราก็เริ่มได้เลยนะสัก100 หนึ่งแล้วน้อง วรรณการนะครับสวัสดีครับ มาดูครับ เงื่อนไขสัญลักษณ์นะครับตัวนี้เป็นนะครับข้อสอบ ที่กพ.ให้มานะครับก็ถือว่าไม่ยากนะครับถ้าแบบนี้ถือว่าง่ายเลยนะครับน้องเฟิร์นสวัสดีครับ ถ้าเป็นแบบนี้ถือว่าง่ายเลยนะครับหลักการตอบเนี่ยอันนี้พี่ไม่เอาลงให้แล้วนะถือว่าบอกหลายรอบแล้วนะครับก็คือถ้า จริงทั้งคู่ตอบ1นะครับเท็จทั้งคู่ตอบ2นะครับถ้าไม่แน่ชัดทั้งคู่ตอบ3ถ้าไม่เหมือนกันตอบ4นะครับซึ่งในตัวข้อสอบกพ.มันก็มีบอกอยู่แล้วนะครับอันนี้พี่จะไม่ลงให้นะ คราวนี้ มาดูว่าทำยังไงครับเงื่อนไขใช้ตอบข้อ26ถึง30นะครับ เราดูมาหลายวันนะครับ <laughs> โอเคนะครับงั้นดูวันนี้เลยครับเงื่อนไขที่เขาให้มานะครับนี่ ถ้า A มากกว่า B เท่ากับ C แล้วก็น้อยกว่า D นะครับและ E น้อยกว่าเท่ากับ C C น้อยกว่าเท่ากับ F น้อยกว่าเท่ากับ G โอ้โหเงื่อนไขมาอย่างนี้นะยิ้มได้เลยนะครับเพราะว่าง่ายครับนะ แบบเนี้ยถือว่าง่าย นะครับคราวนี้เวลาทำเนี่ย ขั้นที่1เลยเราดูปุ๊บเฮ้ยมีเครื่องหมายที่ต้องเปลี่ยนไหมซึ่งปรากฏว่าเครื่องหมายที่ต้องเปลี่ยนไม่มีนะครับอย่างเช่นเครื่องหมายพวก ไม่น้อยกว่าอะไรเงี้ยเราต้องเปลี่ยนนะครับ พอไม่มีเครื่องหมายให้เปลี่ยนก็มาดูว่าตัวไหนที่สามารถเชื่อมกันได้ก็ตัว C นี่ไงครับที่เหมือนกัน ก็เอามาเขียนใหม่นะครับตรงนี้ เขียนให้ตรงกันนะครับเวลาทำจะได้ทำง่ายๆ เอา C เขียนให้ตรงกัน โอเคคราวนี้ C ตรงกันแล้ว ทำได้เลยครับ ไปต่อข้อสรุปได้เลยนะ C ตัวเนี้ยมันเหมือนสะพานเชื่อมกันมันผ่านไปได้ตลอดนะครับอันนี้26ตอบอะไรอ่ะลองดูอีกครับนะเวลาตอบก็26นะครับน้องตอบมาเลยนะครับ จริงกับจริงหรือว่า จริงกับ เท็จหรือว่าเท็จกับเท็จอะไรก็แล้วแต่นะครับนะตอบมาเลยนะ พี่อยากรู้ว่าเราสรุปข้อสรุป1กับ2ถูกหรือเปล่านะครับตอบมาเป็นข้อสรุปเลยนะ ลองทำเล่นๆกันอีกนะครับ ลองคิดดูนะครับลองคิดดู ใครจะเปิดเป็นคนแรก รอคนเปิดก่อนเดี๋ยวจะมีคนตามนะ T ก็คือจริงนะครับถ้าไม่แน่ชัดก็ตัว N นะครับ ถ้าจริงเนี่ยเราใช้ด้วยตัว T นะครับถ้าเท็จ ใช้ F นะครับถ้า ไม่แน่ชัด เราจะใช้ N ใครเพิ่งเข้ามาก็สวัสดีนะครับน้องนะลองทำได้เลยครับใครเพิ่งเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เหมือนเดิมนะเป็นกำลังใจนะครับโอเคน้องเฟิร์นมาแล้วครับคนแรกจริงทั้งคู่ จริงทั้งคู่ คนอื่นตามมาได้เลยครับมีคนเปิดให้แล้ว น้อง มิ้นนะครับ MINK มิ้นนะครับพี่เรียกถูกนะจริงทั้งคู่นะครับน้องเมย์ก็จริงทั้งคู่โอเคนะ มีใครให้ต่างจากนี้ไหมนะครับรอคนต่างหน่อย ตอบมาเลยนะครับอย่ากลัวผิดนะครับนะแต่วันนี้ไม่ได้มีแจกของนะครับวันนี้ไม่ได้มีแจกของตอบมาเลยนะครับ อย่ากลัวผิด ผิดถือว่าเป็นประสบการณ์นะครับน้องยิวบอกว่าจริงทั้งคู่นะพี่อ่านถูกนะ Y I E O W นี่อ่านว่ายิวใช่ไหมนะครับ โอเคงั้นข้อ26ลองเฉลยก่อนนะลองเฉลยพอเซิร์ฟก่อนนะครับเดี๋ยวข้อต่อไปลองตอบกันมานะ ข้อ26ครับข้อสรุป1เนี่ยน้องพรทิพย์ก็จริงทั้งคู่โอ้โหส่วนใหญ่นะครับไม่มีใครต่างเลยก็มาลองดูครับ ข้อสรุป1 G มากกว่า C ในการทำเนี่ยครับน้องก็ไปดู G กับ C อยู่ไหน G อยู่นี่ C อยู่นี่นะครับแล้วดูการเดินทางของมันนะครับว่ามีเครื่องหมายสวนไหมอันเนี้ยเอ้ยเครื่องหมายไม่สวนเลยก็จับมาเขียนใหม่ครับ นะคนที่คล่องแล้วไม่เป็นไรนะครับอันนี้พี่จับมาเขียนสำหรับบางคนยังไม่คล่องนะครับนะจับมาเขียน พอจับมาเขียนปุ๊บน้องดูเครื่องหมายตัวไหนใหญ่สุดเครื่องหมายนี้ใหญ่สุด ก็ยุบได้แค่นี้ครับ นะ อ๋อน้องเยียวนะครับน้องเยียวโอเคครับ น้องวิสุดานะครับน้องนันทิดาน้องจบจริงทั้งคู่โอเคมีน้องหมวยจริงกับเท็จนะครับอ่ะอันนี้มาดูนะ พอยุบได้มาเป็นตัวนี้แล้วปรากฏว่าในข้อสรุป G อยู่ซ้ายแต่ในเงื่อนไขเนี่ย G ไปอยู่ขวาก็สลับ นะสลับเหมือนเดิมเอา G มานี่ แล้วก็เอา C มานี่ แล้วไอ้แหลมแหลมหันหา C น้องก็ต้องหัน ตามด้วยถูกปะเครื่องหมายเห็นไหมหัวแหลมๆมันที่หา C เพราะเวลาสลับ นะครับตัวอักษรก็ต้องสลับเครื่องหมายด้วย โอ้โหเงื่อนไขบอกว่า G มากกว่า C มาสรุปว่า G มากกว่า C ก็จริงเห็นนะ ก็จริงเห็นเลยนะครับ ได้นะตรงนี้ อ่ะไปดูข้อสรุป2 C กับ A บ้างนะครับ C กับ A พี่ขอระบายตรง C กับตรง A นะครับ A อยู่นี่ C อยู่นี่ ถ้าออกแบบนี้ถือว่าโชคดีนะครับถือว่าง่ายนะครับอ่ะพี่ขออนุญาตเอามาเขียน ตรงนี้อีกรอบ นะพอเขียนเสร็จนะครับยุบเครื่องหมายนะครับเครื่องหมายอันไหนใหญ่กว่าก็ตรงนี้ใหญ่กว่าว่ามากกว่า ก็ยุบได้เป็นแบบนี้ อันนี้พี่ไม่ลงพื้นฐานให้แล้วนะเพราะว่า ไปดูในเฉลยข้อสอบเก่าก็จะมีสอนให้หมดแล้วนะเพราะฉะนั้นอันนี้เฉลยเลยนะครับ A มากกว่า C ปรากฏว่านะครับในข้อสรุป C มันอยู่ซ้ายแต่ในเงื่อนไข C อยู่ขวาก็สลับให้มันครับ C อยู่นี่ A มาอยู่นี่แล้วก็แหลมแหลมที่หา C ก็สลับให้มันด้วยครับ นะเรียบร้อย เงื่อนไขบอกว่า C น้อยกว่า A ข้อสรุปว่า C น้อยกว่า A อย่างนี้ไม่ต้องคิดอะไรมากเหมือนกันอย่างนี้ก็จริงครับเพราะจริงทั้งคู่ตอบ1ครับ ใครตอบจริงทั้งคู่ก็ถูกต้อง ตอบข้อ27ครับคราวนี้ ข้อ26เซิร์ฟแล้วนะก็ส่วนใหญ่ถูกครับ แต่ถ้าไปดูในข้อสอบเก่าเนี่ยมันจะค่อนข้างยากกว่านี้นะที่ผ่านมาจะยากกว่านี้ อันนี้ถือว่าง่ายๆแต่ว่ามันคือพื้นฐานถ้าทำตรงนี้ถูกหมดนะครับก็ทำข้อสอบเก่ามันก็แค่เพิ่มระดับไปอีก นิดนึงนะอีกนิดนึง พี่ลบตรงนี้นะครับ27ตอบมาได้เลยครับ ให้เวลาครับ1นาทีนะ เดี๋ยวพี่ขอเคลียร์พวกนี้ก่อนครับ ใครคิดได้แล้วตอบเลยครับ มาแล้วครับมีคนเปิดให้นะครับน้องเบนซ์นะครับจริงกับเท็จโอเค มีน้องเหี่ยวบอกว่าเท็จทั้งคู่ น้องเมย์บอกว่าเท็จทั้งคู่โอเคมีต่างกันแล้วนะครับเริ่มมีต่างกันนะครับอย่างนี้ดีครับนะ มีต่างกันบ้างนะ น้องพรทิพย์ก็บอกว่าเท็จทั้งคู่นะครับน้อง ตุ้ยหนุ่ยนะครับตุ้ยหนุ่ยนะครับพี่อ่านถูกนะเท็จทั้งคู่KU นะครับ กุณทลาครับพี่อ่านถูกหรือเปล่านะครับเท็จทั้งคู่อ่ะก็ส่วนใหญ่นะครับก็ เท็จทั้งคู่นะครับมีต่างบ้างเล็กน้อยอ่ะมาดูเลยนะครับนะมาดูเลยนะครับ F กับ E นะครับพี่ขออนุญาตไประบาย F กับ E นิดนึงนะครับ นี่ F อยู่นี่ ไอ E มันอยู่นี่ ลากมาเขียนใหม่ ขั้นตอนการดูตรงนี้ครับถ้าน้องเก่งแล้วหรือเชี่ยวชาญแล้วเนี่ยไม่ต้องลากมาเขียนให้เสียเวลาก็ได้นะครับแต่ว่าอันเนี้ย ในนี้พี่ไม่รู้ว่าใครเก่งแล้วไม่เก่งนะครับก็ เอาตามขั้นตอนนะครับ นี่ เอามาเขียนใหม่แล้วก็ยุบครับ น้อยกว่าเท่ากับกับน้อยกว่าอันไหนใหญ่กว่าก็ นี่เครื่องหมายนี่ใหญ่กว่า และ E กับ F เหมือนเดิมนะครับ ในข้อสรุป F อยู่ซ้ายแต่ในเงื่อนไข F อยู่ขวาก็สลับ F มาไว้นี่ นะ E มาไว้นี่ แล้วก็ไอ้แหลมๆเนี่ยที่หา E ก็สลับไปด้วยครับ ได้แล้วครับเงื่อนไขบอกว่า f มากกว่า e นะครับ ข้อสรุปมาสรุปว่า f น้อยกว่า e อันนี้ตรงข้ามชัดเจนนะ หรือถ้าใครยังดูไม่ออกก็แทนตัวเลขไงอย่างที่พี่บอกก็2กับ1นะแล้วพอมาแทนนี้ปุ๊บ2น้อยกว่า1จริงไหม2น้อยกว่า1นี่เท็จชัดเจนถูกป่ะ ได้แล้วครับ โอเคน้องเพญนภาเท็จนะครับน้องนันทิดาเท็จทั้งคู่นะครับโอเคนะครับน้องอักษร เท็จทั้งคู่น้องเมน้องวิสุดาก็เท็จกับจริงนะครับโอเคส่วนใหญ่เปิดด้วยเท็จนะครับ คราวนี้มาดูข้อสรุปที่2ตรงนี้เคลียร์นะไม่เข้าใจถามได้นะ ต่อไป B กับ G ครับ B กับ G ดูการเดินทางจาก B ไป G นะครับเจอเท่ากับ ไอ C เนี่ยมันเหมือนกับสะพานอะเดินข้ามได้เลย แล้วมาเจอแหลมมาเจอแหลมอันนี้ยังไม่สวนทางแวะหยิบมาเขียนครับ B เท่ากับ C แล้ว C ไปน้อยกว่า F นะครับแล้วก็มันน้อยกว่าเท่ากับ G นะมี3เครื่องหมายเครื่องหมายอันไหนใหญ่สุดก็น้อยกว่าใหญ่สุด ยุบได้เป็นตัวนี้ครับ B น้อยกว่า G นะครับ ในข้อสรุป B มากกว่า G โอเคได้แล้วอย่างนั้นนะครับ เงื่อนไขบอกว่า B น้อยกว่า G แต่ข้อสรุปบอกว่า B มากกว่า G เพราะฉะนั้นก็เท็จครับ หรือจะลองแทนค่าก็ได้อย่างเช่น1กับ2 1มากกว่า2จริงไหมก็ผิดชัดเจนนะครับเท็จทั้งคู่ตอบ2เคลียร์ครับข้อนี้ ง่ายไหมจริงๆถือว่าง่ายนะเรื่องสัญลักษณ์เนี่ยถ้าใครเข้าใจเป็นเรื่องหนึ่งที่เก็บคะแนนได้เลยนะครับ นะ5ข้อเนี่ยฟาด ต่อไป28ตอบมาได้เลยครับโอเคน้อง พันธิพานะครับซึ่งตอบว่าเท็จทั้งคู่ก็ถูกต้องนะครับใครตอบเท็จทั้งคู่ นะซึ่งเท็จทั้งคู่ก็กาช้อย2ไปฝนตรงนั้นนะ พี่ขออนุญาต เคลียร์พื้นที่ครับตอบข้อ28อีกครับ1 นาทีเหมือนเดิม พยายามคิดตามนะครับอย่าดูอย่างเดียวนะครับหลายคนเข้ามาดูแล้วก็ปล่อยผ่านพยายามคิดตามนะครับเอากระดาษมาก็ได้นะมาลองคิดตาม แล้วควรคิดก่อนที่จะเฉลยด้วยซ้ำนะ น้องบอลที่เปิดแล้วเท็จทั้งคู่นะ น้องเยียวบอกไม่แน่ชัดทั้งคู่ นี่เปิดมาก็ไม่เหมือนกันแล้วนะครับ น้องตุ้ยหน่อยบอกว่า ไม่แน่ชัดนะครับทั้งคู่ ที่มาดูไลฟ์ในนี้ก็ส่วนใหญ่พี่ว่าพอทำได้นะเห็นนะครับตอบถูกกันเยอะนะครับก็ดีนะครับที่เหลือคือเรา up step ความยากขึ้นไปนิดนึงนะครับนะ up step ความยาก พี่ว่านะครับข้อสอบจริงๆน่าจะยากกว่านี้สักหน่อยนะถ้าเป็นเงื่อนไขภาษานะครับ น้องอักษรน้อง พิวรานะครับ ตอบไม่แน่ชัดทั้งคู่ น้องพันธิพาน้องหมวยก็ ไม่แน่ชัดทั้งคู่ น้องเหยี่ยวบอกว่าข้อสอบ จริงยากกว่านี้มากครับ <laughs> ก็ไปดูนะครับลงให้หน้าเพจแล้วก็ลองดูนะครับ พี่ว่าไม่ได้ยากกว่านี้เยอะครับแต่ว่าตรงข้อสรุปเนี่ยส่วนใหญ่จะมายากตรงข้อสรุปมันมีเงื่อนไขที่ มีการบวกกันอะไรกันนะครับทำให้เสียเวลาในการคิดเยอะหนึ่งแต่ว่าฝึกบ่อยๆเดี๋ยวก็ชินนะ โอเคนะครับส่วนใหญ่ก็ไม่แน่ชัดทั้งคู่มาดูนะ น้อง ลักษณะก็ไม่แน่ชัดทั้งคู่ ข้อสรุป1 A กับ D ครับ พี่ขออนุญาต ไปดู A กับ D ก่อน A กับ D ดูการเดินทางครับเจอป้าน เจอเท่ากับ มาเจอแหลมแค่นี้ก็ตอบได้เลยครับคือไม่แน่ชัดครับไม่ต้องคิดอะไรมากถ้าเครื่องหมายสวนทาง ตอบทันทีเลยว่าไม่แน่ชัดนะ ซึ่งทั้งหมดเนี่ยมี5ข้อ10ข้อสรุป น้องจะเจอการเดินทางแบบเครื่องหมายสวนเนี่ยไม่เกิน2เงื่อนไขกล้ารับประกันนะครับนะคือคนออกข้อสอบถ้ามันออกให้สวนกันหมดเนี่ยมันง่ายคือเราไม่ต้องคิดอะไรเลยไม่เกิน2แน่นอนนะครับนะ ต่อไปครับ G กับ A ครับ G กับ A ขอไปดู G กับ A G อยู่นี่ A อยู่นี่ ดูการเดินทางนะ เจอป้านนะ เครื่องหมายเท่ากับผ่านตลอดตรงนี้ผ่านตลอดแล้วมาเจอแหลม นะ ดูให้ดีนะเจอปานปุ๊บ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 มาเจอแหลมจบเลยครับไม่แน่ชัด ไม่ใช่ชัดทั้งคู่ตอบ3นะครับ ข้อนี้ไม่ถึง5วิบางทีนะครับเราก็ตอบได้แล้ว <laughs> โอเคนะครับ ที่พอจะ ยากขึ้นมาหน่อยก็ข้อ29นี่แหละนะครับเพราะว่ามันมีบวกด้วยนะครับซึ่งส่วนใหญ่ข้อสอบจริงๆก็จะเห็นว่ามีบวกอยู่ตลอดนะครับมีการบวกมีเอาตัวเลขมาหารหรือมีการเอาตัวเลขมาใส่ข้างหน้า นะครับนะตัวอักษรพวกนี้ น้องรณภพโอเคนะครับ ขอนี้แท็กเพื่อนแท็กเพื่อน <laughs> อ่ะ ตอบ29อีก ให้ลองตอบก่อนครับ29จัดการครับ มาครับมาครับใครเป็นคนเปิดข้อนี้นะ ข้อนี้อาจจะมีผิดหรือแตกต่างกันบ้างอยู่นะ น้องเยียบอกมาแล้วครับเปิดมาจริงทั้งคู่นะครับคนอื่นว่าไงครับ น้องอักษรบอกว่าจริงกับเท็จ นะครับน้องพันธิพานะครับบอกว่าเท็จกับจริงเห็นไหมครับ ข้อนี้ หลากหลายแล้วครับ น้องแพมนะครับบอกว่าจริงทั้งคู่น้องวิสุดาจริงทั้งคู่นะครับน้องตุ้ยหนุ่ยจริงทั้งคู่อ่ะก็ สังเกตว่าข้อนี้ก็จะแตกต่างกันพอสมควรนะครับแต่ว่าส่วนใหญ่ก็ไปทางจริงทั้งคู่นะครับน้องพอทิก็จริงทั้งคู่ ครับ น้องมี KUTALN นี่อ่านว่าอะไรครับ คุณตาลหรือเปล่านะครับ นะ พี่อ่านถูกหรือเปล่านะครับอ่ะพิมพ์เป็นภาษาไทยให้หน่อยนะครับ จริงกับเท็จอ่ะโอเคนะครับส่วนใหญ่ก็ไปทางจริงทั้งคู่แล้วก็มีแตกต่างบ้างพอสมควรข้อนี้ก็มาดูครับ29ข้อสรุป1 B กับ D ครับ ขออนุญาตไปดู B กับ D ก่อนนะ B อยู่นี่ครับ D อยู่นี่ ลากลงมาเขียนครับ เครื่องหมายตัวนี้ใหญ่สุดก็ยุบ เงื่อนไขบอกว่า B น้อยกว่า D ครับ แล้วข้อสรุปมาสรุปว่า B น้อยกว่า D อันนี้ก็ชัดเจนอยู่แล้วว่าจริงนะไม่ต้องคิดอะไรมาก ปัญหาคือนะครับข้อสรุป2ตรงที่ A บวก B นะครับมากกว่า C ตรงนี้ทำยังไงก็ นะจริงๆสอนไปในข้อสอบเก่าหลายรอบแล้วนะครับ A บวก B ดูตัวเดียวก็ได้ครับ ก็ได้นะครับนะแล้วแต่เนี่ย นะแต่ว่า วิธีการก็ต้องทำให้นะครับครบทุกขั้นตอนนะครับเพราะว่าบางคนในนี้อาจจะยังมองไม่ออกนะครับแต่ถ้าใครมองออกพี่บอกแล้วนะครับไม่ต้องเอามาเขียนก็ได้นะครับ กรณีที่มีการบวกกันก็ทำอย่างนี้ครับ จับคู่ครับ คิด A กับ C ก่อน แล้วก็มาคิด B กับ C ครับ นะ จริงทั้งคู่อ่ะมาแก้ <laughs> โอเคก็ได้ครับอนุญาตอ่ะ A กับ C นะครับ A กับ C นี่พี่ขออนุญาตดูด้วยตาเลยก็ได้นะเนี่ยเจอนี้เจอเท่ากับเพราะตรงนี้จะได้เป็น A มากกว่า C เพราะว่าข้อก่อนหน้านี้เราเคยยุบกันแล้วนะครับพี่ก็ไม่ยุบอีกรอบนะ แล้วก็ B กับ C ครับ B กับ C มันใกล้ๆอยู่แล้วมันเท่ากับ นะพอเราได้แบบนี้ ให้เราจับมารวมกันครับ เอามาเขียน อันนี้คือวิธีการทำนะครับถ้าเกิดกรณีที่มันดูเครื่องหมายแบบมันดูซับซ้อนหน่อยก็ทำแบบนี้ครับแต่ถ้าใครมองด้วยตา จริงๆข้อนี้มองด้วยตามันก็รู้ถูกไหม แล้วมาบวกกันครับ นะครับเอามาบวกกัน A บวก B นะครับ เครื่องหมายอันนั้นใหญ่กว่าครับตรงนี้ก็ใช้หลักการดูเหมือนการยุบเครื่องหมายแหละนะครับเครื่องหมายตัวนี้ใหญ่กว่า C บวก C ก็ได้ 2C นะ แล้วก็ ตรงนี้เป็น C ก็จับ C มาเทียบฝั่งนี้ 2C ก็มากกว่า C นะพอเรายุบก็ยุบได้เป็นนะครับ A บวก B นะครับมากกว่า C นะเรายุบอีก นะเพราะเงื่อนไขบอกว่า A บวก B มากกว่า C นะมันก็ชัดเจนอยู่แล้วว่าจริงครับ จริงทั้งคู่ก็ตอบ1นะการบวกเนี่ยครับเจอแน่ๆในข้อสอบ นะจะเห็นว่ามีตลอดเลยคือการเอาตัวอักษรมาบวกกันหรือการเอาตัวเลขมาคูณ กับตัวอักษรพวกนี้อย่างเช่น 2G นะครับหรือ 3A อะไรพวกนี้นะ ลบก็พอเห็นบ้างแต่ที่ไม่เห็นเลยก็คือการเอาตัวอักษรมาหารอย่างเงี้ยจะไม่เห็น นะยังไม่เห็นเคยออกข้อสอบเลยคือการเอาตัวอักษรมาหารกันนะครับ หรือคูณก็ไม่เห็นนะไม่ค่อยเห็นนะครับส่วนใหญ่ถ้าคูณกับหารเนี่ยคือเอาตัวเลขมาคูณหรือหารนะครับนะถ้าเป็นตัวอักษรก็จะมีเฉพาะบวกกับ ลบ อ่ะโอเค ลบก็เจอน้อยนะส่วนใหญ่จะเป็นบวกซะเยอะ ต่อไป30ตอบครับ สุดท้ายนะครับสุดท้ายแล้วนะ ภาวนาว่าปีนี้นะครับ ให้มันออกแบบนี้เถอะนะครับเราจะได้ผ่านสักทีนะ ช่วงนี้คุยกับลูกศิษย์หลายคนนะครับหลายกลุ่มนะครับก็ พูดทำนองเดียวกันว่าปีนี้นะครับแต่กพเนี่ยมันสมัครไม่ได้แล้วนะกพสมัครไม่ได้แล้วนะครับลองตอบข้อ30นะ เพราะกพเนี่ยเขาปิดรับไปแล้วแต่ว่าพอเราสอบกพผ่านเนี่ยนะครับ เราจะไปสอบต่อภาคอื่นภาคอื่นอะไรเงี้ยนะครับปีนี้ กับปีหน้าเนี่ยคนเก่งๆเนี่ยครับ จะมาสอบราชการกันเยอะขึ้นนะครับมันมาจากไหนตอนนี้มันมาจากพวกตกงานไงครับพวกวิศวะไอ้พวกเก่งๆเนี่ยที่ไปทำงานพวกวิศวะอะไรพวกเนี้ย มันตกงานไงนะครับโรงงานเริ่มทยอยปิดปีหน้าน่าจะโรงงานน่าจะปิดเยอะกว่านี้แล้วคนตกงานเยอะกว่านี้นะครับมันก็ เอาจะสมัครงานใหม่ก็ได้ยากอีกนะครับไม่มีที่ไหนเปิดรับ มันก็มาสอบราชการนี่แหละนะครับเพราะดูมั่นคงสุดแล้วแล้วไอ้พวกจบใหม่อีกนะครับไอ้พวกจบใหม่ไม่ไปสมัครงานที่ไหนไม่ได้ทำไงวะก็มาสอบราชการอีกนะครับนะโดยเฉพาะพวกคนเก่งๆที่อยู่คณะเก่งๆนะครับ นั่นแหละมันจะเข้ามาสนามสอบราชการเนี่ยเพิ่มขึ้นนะครับเพราะฉะนั้น การแข่งขันจะสูงมากกว่าเดิมแน่นอนนะครับนะภายใน 2-3 ปีเนี้ยนะยกเว้นหมอนะครับหมอคงไม่ลงมาแข่งกับเราเพราะถ้าเขาจบเขาก็บรรจุนะครับนี่นะครับ อ่ะโอเคส่วนใหญ่ก็ มีจริงกับเท็จกับจริงทั้งคู่โอเคนะครับอันนี้ ถ้าออกแบบนี้มั่นใจนะ <laughs> น้องเยียวน้องพร ทิพย์นะครับน้องตุ้ยหนุ่ยน้อง พินก็บอกว่าจริงกับเท็จนะครับ น้องฟ้าก็จริงเท็จน้องอักษรน้อง เพนนภานะครับโอ้โหจริงเท็จมาเลยนะครับ ส่วนใหญ่ก็จริงกับเท็จนะครับมีจริงทั้งคู่บ้างนะครับโอเคงั้นมาดู สุดท้ายครับ ของเรื่องเงื่อนไขสัญลักษณ์ E กับ G ครับไปดู E กับ G ครับ โอเคอยู่ตรงนี้ อันนี้เครื่องหมายไม่สวนทางเลยนะครับแหลมแหลมแหลมก็เอามาเขียน แล้วก็ยุบครับเครื่องหมายน้อยกว่าใหญ่สุด นะครับเงื่อนไขบอกว่า e น้อยกว่า g ข้อสรุปก็สรุปว่า e น้อยกว่า g ก็จริงแน่นอนครับ นะ ไม่ต้องคิดมาก ต่อไปครับข้อสรุป ที่2ครับ b กับ d ครับ b กับ d ครับ เอามาเขียน ยุบได้เป็นเครื่องหมายตัวนี้นะครับน้อยกว่าแล้วก็ b น้อยกว่า d เงื่อนไขบอกว่า b น้อยกว่า d ข้อสรุปมาสรุปว่า b เท่ากับ d ถ้ามองไม่ออกพี่สอนไปแล้วคือเอาตัวเลขเข้าไปแทนไง นะให้ b เป็น1ให้ d เป็น2เพราะฉะนั้นถามว่า1เท่ากับ2ไหม มันไม่เท่ากันเพราะมันเท็จ2ข้อสรุปไม่เหมือนกันก็ตอบข้อ4ครับ นะ ใช่แล้วครับ นะ ส่วนใหญ่ก็ทำได้เห็นไหมครับส่วนใหญ่น่าจะเต็มกันนะครับอ่ะ5ข้อได้กี่คะแนนครับเพราะฉะนั้นปีนี้นะครับรีบสอบให้ผ่านนะครับสอบกพให้ผ่านแล้วก็รีบไปสอบภาคขอให้ผ่านก่อนที่คนเก่งๆเนี่ยมันจะเข้ามาในสนามนี้นะครับเพราะปีนี้มันสมัครไม่ได้แล้วนะครับ แต่ปีหน้าเนี่ยเชื่อเหอะนะครับคนจะสมัครกพเนี่ยนะครับเยอะขึ้น นะแล้วก็เร็วขึ้นแล้วพวกเก่งๆมันมาสอบเนี่ยส่วนใหญ่มันทีเดียวผ่านนะอ่ะสมมติเพื่อนจบวิศวะเนี่ยมันเก่งพวกนี้อยู่แล้วนะคำนวณปั๊บมันอ่านหนังสือหน่อยนะครับมันติวหน่อยมันก็สอบผ่านนะ พอสอบผ่านมันจะมาแข่งเราในภาคขอภาคคอเนี่ยเพราะว่าไอ้ภาคขอเนี่ย มันแข่งลำดับไงนะครับเขาเอาสมมุติเอา100ลำดับเขาก็เราก็ต้องทำไปอยู่ระดับ1ถึง100เนี่ยนะครับ น้องพรทิพย์ได้4นะครับใครได้4ก็นะถือว่าผ่านนะครับเกณฑ์ผ่านเนี่ยควรจะได้สัก4นะถือว่าเยี่ยม คือถ้า3เนี่ยโอเค3ข้อเนี่ยผ่านนะครับเกณฑ์ผ่านแต่ว่าควรจะได้สัก4 4นี่เยี่ยมนะครับ5เยี่ยมมากนะ แต่เรื่องเงื่อนไขสัญลักษณ์พี่บอกเลยนะควรจะได้สัก4ข้อนะครับ